นี่คือโสเภณีชายที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เวลาที่เราพูดถึงโสเภณีเราก็มักจะนึกถึงผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องของโสเภณีชายกันดูบ้าง ซึ่งโสเภณีชายที่คัดเลือกมาเล่าในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโสเภณีที่ไม่ธรรมดา เพราะเป็นโสเภณีชายที่โด่งดังมากๆ เรียกว่าดังระดับตำนานที่โลกไม่ลืมเลยนะ หรือบางคนก็ถูกยกย่องขนาดที่ว่าเป็นคนสร้างประวัติศาสตร์เลยนะ โห ขนาดนั้นเลยเหรอ โสเภณีเนี่ยนะ แต่จะมีใครบ้างและไอ้ตำนานสร้างประวัติศาสตร์ชนิดที่ว่าโลกไม่ลืมเนี่ย มันในแง่มุมไหน แง่ดีหรือแง่ไม่ดี ทั้งหมดนี้ครับ เป็นสิ่งที่ผมจะเล่าใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระใน episode นี้ครับ เหล่าอายขันทีจอมปลอมผู้เป็นชู้กับแม่ของฮ่องเต้ สำหรับคนแรกที่จะเล่าครับ พาทุกคนมาที่ฝั่งเอเชียใกล้ๆตัวของเรานี่เองครับที่ประเทศจีนสำหรับเล่าอ้ายครับเป็นโสเภณีชายที่เกิดขึ้นในยุคของจินซีฮ่องเต้คืออาจจะต้องเท้าความกันแบบเร็วๆนิดนึงอะนะคือจินซีฮ่องเต้เนี่ยได้ขึ้นครองราชย์ในสมัยที่พระองค์เนี่ยยังเด็กมากๆ โดยที่มีคุณแม่ยังสาวครับที่ชื่อว่าเจ้าจี้ ซึ่งเราจะขอเรียกเขาว่าเจ้าจี้พระพันปีหลวงสุดแซ่บละกันนะคือเจ้าจี้พระพันปีหลวงสุดแซ่บคนนี้เดิมทีก็เรียกว่ามีกิ๊กกับคนในวังที่เป็นขุนนางชั้นสูง ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ยาวมากนะ ระดับทำออกมาเป็นหนังจีนชุดได้เลยอะแต่ขอเล่าแบบข้ามๆแล้วกัน แล้วก็โฟกัสไปที่เล่าอ้าย เพราะขุนนางผู้นั้นรู้ว่าชายังแอบกินกับแม่ฮ่องเต้เจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บนี้อยู่ สักวันหนึ่งงานจะต้องเข้าเขาอย่างแน่นอน ขุนนางผู้นั้นก็เลยวางแผนเพื่อที่จะหาตัวตายตัวแทน มาเป็นเพื่อนแก้เหงาคลายเหงาให้กับเจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บนี่แหละ และคนที่เข้าตาที่สุดก็ดูเหมือนจะเป็นเล่าอ้ายเด็กหนุ่มที่ณตอนนั้นเป็นนักระบำเปลื้องผ้าอยู่ ซึ่งบางข้อมูลบอกว่าเขาเป็นนักระบำเปลื้องผ้าคนแรกในประวัติศาสตร์จีนเลยนะ เรียกว่าไม่ธรรมดา และความไม่ธรรมดานั้นก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะกิตติศัพท์ความสามารถในเรื่องเพศของเขา มันเหนือชั้นจนเป็นที่ล่ำลือไปจนทั่วยุทธจักร รวมทั้งยังมีบันทึกด้วยว่าของลับของเล่าอ้ายเนี่ยเรียกว่ามีขนาดที่ใหญ่พิเศษเหนือมนุษย์มนา ใหญ่ขนาดที่ว่าสามารถใช้แทนเพลาของรถม้าได้ อันนี้เขามีบันทึกไว้จริงๆนะ แต่จะจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องโม้อันเนี้ยไม่แน่ใจ และด้วยคุณสมบัติแล้วก็พรสวรรค์ในด้านนี้ครับ ก็เรียกว่าไม่มีใครเหมาะสมกว่าเขาแล้วล่ะ และมันก็ทำให้เจ้าหนูเล่าอ้ายครับ จากนักระบำเปลื้องผ้า เขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปในวัง แต่จะให้เข้าวังในฐานะอะไรล่ะ เพราะยังไงเจ้าจี้พระพันปีหลวงสุดแซ่บคนนี้ก็เป็นถึงแม่ของฮ่องเต้เลยนะ ขุนนางผู้ที่เป็นกิ๊กเก่าของเจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บครับ ก็คิดคิดคิดจนคิดมาได้อยู่แผนหนึ่ง ว่าต้องให้เล่าอ้ายเข้าวังในฐานะขันทีเพื่อที่ได้ดูแลรับใช้ใกล้ชิดกับเจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บนั่นเอง แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละว่าขันทีคืออะไรใช่ไหมคือการที่จะไปตัดอวัยวะของเล่าอ้ายที่เรียกว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยก็เรียกว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมขุนนางผู้นั้นก็เลย ทำการจ่ายใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่ในวัง เพื่อที่จะทำพิธีตัดอวัยวะเพศแบบปลอมๆขึ้น จนในที่สุดเล่าอ้ายก็ได้เข้าวังไปรับใช้เจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บแบบใกล้ชิด โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขานั้นคือขันทีปลอม และก็ไม่ต้องสงสัยในความสัมพันธ์ของเล่าอ้ายกับพระพันปีสุดแซ่บครับ เพราะมันเต็มไปด้วยความร้อนแรงแล้วก็รวดเร็ว คือเล่าอ้ายนั้นกลายเป็นคนโปรดขึ้นมาทันที คืออาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งครับเล่าอ้ายก่อนที่จะเข้ามาในวังเนี่ยเขาก็เป็นนักเต้นระบำเปลื้องผ้าอย่างที่ได้บอกไป คือเรียกว่าเป็นสาย entertain อ่ะ การจะให้เจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บนั้น ตกหลุมรักแบบหัวปักหัวปำมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขา แต่เรื่องมันไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้ไง เพราะว่าเล่าอ้ายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นชายหนุ่มที่มีความทะเยอทะยาน มีความมักใหญ่ใฝ่สูงมองหาอำนาจตลอดเวลา บวกกับความสัมพันธ์ของเล่าอ้ายกับเจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บที่นับวันนับวันมันก็เริ่มจริงจัง แล้วก็เริ่มถลำลึกไปเรื่อยๆ จนเขาทั้งสองคนนั้นมีลูกด้วยกันถึง2คน จนอยู่มาวันหนึ่งเล่าอ้ายก็รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วเว้ย อยากที่จะยึดอำนาจจากฉินซีฮ่องเต้ ก็เลยตัดสินใจที่จะทำการรัฐประหารยึดอำนาจจินซีฮ่องเต้มันซะเลย แต่ก็ทำไม่สำเร็จถูกจับซะก่อน และเรื่องราวของขันทีปลอมผู้นี้ก็ถูกเปิดเผย โดยวาระสุดท้ายของเล่าอ้ายครับ เขาก็ถูกประหารชีวิตโดยวิธีการที่โหดมาก โดยการใช้รถม้าหลายคัน ผูกแขนผูกขาของเขาไว้ แล้วฉีกร่างของเขาออกเป็นชิ้นๆ ส่วนลูกๆของเขาก็ถูกประหารชีวิต และในส่วนของเจ้าจี้พระพันปีสุดแซ่บครับ ก็ถูกนำตัวไปขัง และนี่ก็เป็นวีรกรรมของเล่าอ้ายขันทีปลอม ผู้เป็นชู้กับแม่ของจินซีฮ่องเต้ ไมค์โจนส์โสเภณีผู้รับใช้บาทหลวงสำหรับโสเภณีชายคนต่อไปที่จะเล่าครับ เราข้ามฝั่งมาที่ประเทศอเมริกากันบ้าง คือที่หยิบจับเรื่องราวของไมค์โจนส์มาเล่า เพราะว่าเรื่องราวของเขานั้น ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยนะ คือจะไม่อื้อฉาวได้ไงอ่ะ ก็เรียกว่ามีลูกค้าเป็นบาทหลวงอ่ะสำหรับไมค์โจนส์ครับ เขาจะคอยบริการลูกค้าของเขา หลักๆก็จะอยู่ในเมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าถามว่าในเดนเวอร์มี sex worker หรือว่าโสเภณีชายแค่คนเดียวเหรอ ก็คงไม่ใช่ แต่ทำไมเขาถึงโด่งดังจนเรื่องราวของเขากลายเป็นเรื่องที่อื้อฉาวที่สุดในอเมริกาล่ะ ก็เพราะว่าลูกค้าของเขาส่วนใหญ่เป็นบาทหลวงตามที่ได้เกริ่นไปไง และหนึ่งในบาทหลวงเหล่านั้นก็ได้มีบุคคลคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นลูกค้าประจำของเขา ที่มีชื่อว่าเท็ด แอคการ์ดซึ่งบาทหลวงผู้นี้ไม่ได้เป็นบาทหลวงทั่วๆไป เขามีตำแหน่งในศาสนาจักรที่ไม่ธรรมดา เรียกว่าเป็นระดับหัวหัว ทำงานด้านศาสนามานับไม่ถ้วน ก่อตั้งองค์กรหรือว่ามูลนิธิที่เกี่ยวกับศาสนามาเยอะแยะมากมาย แต่ที่เรื่องมันมาแดงขึ้นมาก็เพราะว่าในปี 2006 เนี่ย นายไมค์โจนส์เขาก็ได้ออกมาแฉ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับบาทหลวงรุ่นใหญ่คนนั้นแหละ โดยเขาเปิดเผยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับบาทหลวงเอ็กการ์ดเนี่ยเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ซื้อกินกันมาอย่างยาวนานถึง 3 ปี รวมถึงบาทหลวงผู้นี้ก็ได้บังคับให้เขาซื้อยาไอซ์รวมถึงบังคับให้เสพระหว่างที่อยู่ด้วยกันด้วย แน่นอนครับ เรื่องนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆ เป็นที่สนใจไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศอเมริกาเท่านั้น เรียกว่าสนใจไปในระดับนานาชาติเลย เพราะอย่างที่บอกไปว่าบาทหลวงเท็ดเอ็กการ์ดคนนี้ตำแหน่งเขาไม่ธรรมดาจริงๆ แต่เอาจริงๆ การที่ไมค์โจนส์ออกมาแฉแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายปิดประตูในสายงานอาชีพตัวเองเลยนะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็ต้องการให้เขาเก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับอยู่แล้ว แต่นี่ออกมาแฉต่อหน้าสื่อแบบนี้ก็คือจบ แต่ไมค์โจนส์เขาก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าเหตุผลที่เขาต้องออกมาพูดเรื่องนี้ ก็เพราะว่าเขาทนไม่ไหวกับความจอมปลอมของบาทหลวงผู้นี้ ที่เบื้องหน้าของเขานั้น เขาคือแกนนำในการต่อต้านการสมรสในเพศเดียวกัน หรือว่าเขาต่อต้านเกย์นั่นแหละ และก็เรียกว่าเป็นตัวการสำคัญเลยนะสำหรับการออกไปเทศนาสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เป็นประจำ ชาวเมืองนั้นคล้อยตามว่าการสมรสในเกย์หรือว่าสมรสในเพศเดียวกันนั้นเป็นเรื่องที่มันไม่สมควร เพราะมันดันไปเกี่ยวข้องกับที่ณตอนนั้น รัฐโคโลราโดกำลังจะมีการลงคะแนนเสียงเกี่ยวกับการสมรสในเพศเดียวกัน หรือว่าสมรสในเกย์นั่นแหละ เรียกว่าชาวเมืองศรัทธาบาทหลวงผู้นี้มาก ก็คล้อยตามในสิ่งที่บาทหลวงผู้นี้เขาพูดนะ ก็คือการต่อต้านการสมรสในเพศเดียวกันนั่นแหละ นี่ยังไม่รวมภาพลักษณ์ที่เขาสร้างนะ คือเขาก็แต่งงานมีภรรยามีลูก ดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะนายไมค์โจนส์เนี่ยเขาก็ต้องการให้ประชาชนหรือว่าโลกนั้นได้รับรู้ว่าสิ่งที่บาทหลวงเอ็กการ์ดนั้นพูดหรือว่าเทศนาสั่งสอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านในการรักในเพศเดียวกัน หรือว่าการสมรสในเพศเดียวกัน มันไม่จริงกับสิ่งที่เขาเป็นเลยแม้แต่น้อยเรียกว่าตรงกันข้ามกันเลยอะในตอนแรกที่โดนแฉนะครับ บาทหลวงผู้นี้ก็เรียกว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อบริการจากไมค์โจนส์หรือว่ารสนิยมในการรักร่วมเพศของเขา หรือที่หนักไปกว่านั้นก็คือการใช้ยาเสพติด แต่สรุปสุดท้ายด้วยหลักฐานครับ เขาก็ต้องยอมรับในบางข้อกล่าวหา และท้ายที่สุดบาทหลวงผู้นี้ครับก็โดนไล่ออกจากตำแหน่งต่างๆที่เขามี และสำหรับไมค์โจนส์เองครับหลังจากที่เขาออกมาแฉข้อมูลต่างๆ แล้วชีวิตเขาก็เรียกว่าเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมครับ หลังจากที่เขาตัดสินใจนำเรื่องราวทั้งหมดของเขานั้น เขียนลงหนังสือออกเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กแล้วยอดขายก็เรียกว่าไม่ธรรมดาติด top seller ขายได้ไปกว่าล้านเล่มเลยนะ ก็เรียกว่าทำเงินไปไม่น้อยเลยล่ะ และด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโสเภณีชายที่โลกจะไม่ลืมเขาอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็บาทหลวงคนนั้นอะไม่ลืมแน่ๆ แอนดรูคูนานันโสเภณีชายที่ FBI ต้องการตัวมากที่สุด เราคงเคยได้ยินเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่เลือกเหยื่อเป็นโสเภณีมาฆ่าใช่ไหมครับ แต่สำหรับแอนดรูคูนานันนั้นเรียกว่าตรงกันข้ามครับ เพราะเขาคือโสเภณีชายที่กลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งเหยื่อของเขาส่วนมากก็คือลูกค้าของเขานั่นแหละ โดยก่อนที่เขาจะมาเป็นฆาตกรต่อเนื่องเริ่มฆ่าผู้คนนั้น เขาเป็นโสเภณีหรือว่า sex worker ที่มีชื่อเสียงในเมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก ขณะที่ใครๆเนี่ยก็ต้องการที่จะจ้างเขา โดยเฉพาะเหล่าเกย์ไฮโซคนดังต่างๆ ที่รอคอยต่อคิวซื้อบริการจากเขา รวมถึงไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไร รถสปอร์ตหรือคอนโดแมนชั่นหรูๆ หรือแม้แต่ต้องการที่จะมีไลฟ์สไตล์แบบฟุ้งเฟ้อแค่ไหน ก็มีคนที่พร้อมจะเปย์เขา คือก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าแอนดรูคูนานันเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดพูดมาก คือถ้าย้อนไปดูชีวิตในวัยเด็กของเขาอ่ะ แทบไม่มีปมไหนเลยนะ ที่จะสามารถ turn เขามาเป็นฆาตกรหรือแม้แต่ฆาตกรต่อเนื่องได้อะคือเขาเกิดมาเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัว แล้วก็เรียกว่าเป็นความสุขความภูมิใจของบ้านนี้เลย แม้ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับ แต่ว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เรียกว่ายอมจ่ายเพื่อให้เขาเนี่ยได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนประจำที่เรียกว่ามีราคาที่แพงมาก เพราะเชื่อว่าแอนดรูคูนานันลูกชายคนเล็กของเขาเนี่ยถูกกำหนดให้เกิดมาเพื่อเป็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คือลืมบอกไป IQ ของเขาเนี่ยสูงถึง 147 เลยนะ และการที่เขาได้อยู่ร่วมรั้วโรงเรียนกับพวกคนชนชั้นสูงนี่เอง สิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกกลมกลืนมากๆ เวลาที่ต้องไปอยู่ในสังคมชนชั้นสูง แบบที่ไม่ได้รู้สึกแปลกแยกอะไร หรือแม้แต่ระหว่างเรียนนะครับ เขาก็แสดงความเฉลียวฉลาดออกมารวมถึงความฉลาดแบบโกงๆด้วย คือเขาก็หลอกแทบจะทุกคนน่ะว่าเขามาจากตระกูลชนชั้นสูง สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ในประเทศฟิลิปปินส์ คือฟังแค่นี้ก็พอจะรู้แล้วแหละว่านายแอนดรูคูนานันเนี่ยเป็นคนที่หลงตัวเองมากถึงมากที่สุด และเขาก็จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่ามันจะฟุ้งเฟ้อแค่ไหน อย่างที่ได้บอกไปก็มักจะมีเกย์ผู้มั่งคั่ง พร้อมที่จะเปย์ให้เขาเสมอๆ ไม่ว่าตัวเลขนั้นมันจะสูงแค่ไหน มันก็เลยทำให้เขาติดการ spoil ติดชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อเป็นอย่างมาก คือในวัยอายุ 20 กว่าๆของเขาเนี่ยก็เรียกว่าใช้ชีวิตหนักมากครับ ทั้งในเรื่องของการดื่มหรือว่าการเสพยาที่มันหนักมากทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยก็เริ่มดูแย่ลงแย่ลง มันก็เลยส่งผลต่อความสัมพันธ์กับเหล่าบรรดาป๋าป๋าสายเปย์ของเขา ถ้าพูดง่ายๆ มีลูกค้าที่ต้องการจะซื้อบริการจากเขาน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ และนั่นทำให้เขาโกรธมาก เพราะเขาไม่สามารถใช้ชีวิตแบบฟุ้งเฟ้อได้เหมือนเก่า โดยที่เขาไม่ได้โทษตัวเองเลยแม้แต่น้อย และไอ้ความโกรธที่เขามีนั่นแหละ มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขา เมื่อเขาอายุ 27 เขาเริ่มเดินทางออกนอกประเทศ และเริ่มสังหารผู้ชายในทุกที่ที่เขาไป คือก็งงเหมือนกันนะ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ โดยเหยื่อ 2 รายแรกของเขาครับ ก็เป็นเพียงแค่ชายหนุ่มอายุ 20 กับ 30 ต้นๆ เท่านั้นเอง ส่วนรายที่ 3 กับรายที่ 4 ก็เป็นชายสูงวัยที่แต่งงานแล้วที่มาขอซื้อบริการกับเขา คือก็เรียกว่าฆ่าไม่เลือกอะและตอนนั้นครับ เขาก็ขึ้นบัญชีดำของ FBI เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่ง แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เขาเป็นที่สนใจยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ก็เรียกว่าดังไปทั่วโลกเลยคราวเนี้ยเพราะเขาได้สังหารผู้ชายที่มีชื่อว่า Gianni Versace ใช่แล้วครับ เขาคือดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก เจ้าของแบรนด์เนม Versace โดยที่ไม่ได้มีข้อมูลแน่ชัดว่าทำไมเขาถึงเข้าใกล้ดีไซเนอร์ชื่อดังก้องโลกอย่าง Versace ได้ หรือทั้งคู่มีความสัมพันธ์ใด ๆ มาก่อนหรือเปล่า หรืออะไรคือแรงจูงใจในการฆ่า แต่ที่มันดูลึกลับซับซ้อนเข้าไปอีก คือหลังจากที่เขาได้ทำการสังหารเจียนี่เวอร์ซาเช่แล้ว เขาก็ได้ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั้น ยิงตัวตายในห้องพักโรงแรมของเขาในเมืองไมอามี่ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ครับว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงมาฆ่าตัวตายในตอนนี้ เกิดจากการสำนึกผิดหรืออย่างไรก็ไม่มีใครรู้ครับ โดยทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ตำรวจต้องการหาคำตอบอยู่ โดยผู้คนครับต่างก็มีทฤษฎีต่างก็เดากันไปต่างๆ นานา ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้โสเภณีชายผู้นี้โด่งดังเป็นระดับตำนาน เป็นอีกหนึ่งโสเภณีชายที่โลกจะไม่ลืมเขาอย่างง่ายๆแน่นอน Phaedo of Elis นักปราชญ์โสเภณี มาที่คนสุดท้ายครับสำหรับโสเภณีชายในระดับตำนาน คนนี้มาในเรื่องของตำนานบวกๆกันบ้าง คือจะว่าไปแล้วโสเภณีกับนักปราชญ์นักปราชญ์กับโสเภณี มันดูเป็นสองสิ่งที่ไม่น่าจะเข้ากันได้เลย แต่ไม่ใช่สำหรับเฟโด of Elis Phaedo of Elis ครับเขาอยู่ในยุคกรีกโบราณนะครับ ซึ่งถ้าตามสูตรแล้วเนี่ยการที่จะเป็นโสเภณีชายในยุคนั้นน่ะก็คือต้องเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมากๆ พ่อกับแม่เป็นทาสอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่ไม่ใช่สำหรับเขาคนนี้เลยครับ เฟโดเนี่ยเกิดมาเรียกว่ามีชาติตระกูลที่สูงส่ง ชาวเอลิส อยู่ในสังคมชนชั้นสูง ชีวิตของเฟโดก็ยิ่งกว่าละครน้ำเน่าครับ คือฟังให้จบแล้วก็จะรู้ว่าดราม่ายิ่งกว่าในละครเนี่ยมันมีอยู่จริง เฟโดถูกจับเป็นเชลยในสงครามระหว่างเมืองเอลิสที่เขาอยู่กับเมืองเอเธนแล้วก็เมืองสปาร์ตา คือในสงครามในครั้งนั้น เขาก็โดนจับไปเป็นเชลยศึกที่กรุงเอเธนแต่ด้วยความที่เขาหน้าตาดีมีบุคลิกภาพดีก็มาจากคนชนชั้นสูงนะ ก็เลยอาจจะมีความโดดเด่นมีออร่า เขาก็เลยถูกจับแยกออกมาจากเชลยศึกคนอื่นๆ แล้วก็ถูกบังคับให้เป็นโสเภณีชาย และลูกค้าหรือว่าเจ้านายที่เฟโดนั้นต้องคอยปรนนิบัติ ก็จะเป็นพวกนักวิชาการต่างๆ ซึ่งในยุคนั้นถือว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ ที่ชายสูงวัยจะหลับนอนกับชายหนุ่มหรือบางทีก็เด็กๆเลยด้วยซ้ำอายุเฉลี่ยประมาณ 12-20 ปี จนโชคชะตาของเฟโดเนี่ยก็ได้นำพาให้เขาได้มาเจอกับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของยุคกรีกโบราณ นั่นก็คือโซกราติส อาจจะพอคุ้นชื่อกันอยู่บ้าง แต่ถ้าใครไม่คุ้นก็ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าเขาคือผู้วางรากฐานปรัชญาตะวันตกอะไรประมาณนั้น แต่อาจจะด้วยเฟโดแล้วก็โซกราติสนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อาจจะถูกชะตากันหรือว่าคุยกันถูกคออย่างไรไม่ทราบครับ เฟโดก็เลยขอร้องให้โซกราติสช่วยปลดปล่อยเขาให้มีอิสระจากความเป็นทาสทีแล้วก็คาดว่าโซกราติสคงจะเห็นอะไรในตัวของเด็กหนุ่มผู้นี้ครับ เขาจึงตัดสินใจซื้ออิสรภาพให้กับเฟโด จนต่อมาเฟโดก็ได้เป็นนักปราชญ์จริงๆ แล้วก็ได้กลับไปเปิดโรงเรียนสอนปรัชญาที่บ้านเกิดของเขา จนต่อมาโรงเรียนแห่งนั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นโรงเรียนสอนปรัชญาที่ดีที่สุด และมีชื่อเสียงที่สุดในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะ คือก็เรียกว่าชีวิตของเฟโดเนี่ยมันน้ำเน่ายิ่งกว่าละครอย่างที่ได้บอกไปจริงๆ และถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาแล้วหลายพันปีครับ แต่ว่าชื่อของเฟโด of Elis เนี่ย ก็ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์ เป็นโสเภณีชาย เดี๋ยวถ้าจะพูดให้ถูกเป็นหนึ่งในนักปราชญ์ที่โลกไม่ลืม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่หยิบจับมาเล่าแล้วก็เรียบเรียงให้ฟัง ถ้าใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย คุณรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ